Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เจอกับเจ๊ส้มหวยเด็ดเช่นเคยนะคะมิตรรักแฟนหวยทุกท่านนะคะวันนี้นะคะเป็นวันที่15นะคะประมาณ5ทุ่มนะคะวันนี้นะคะส้มมีโอกาสได้มาเล่นนะคะเป็นสูตรปักหน่วยบนนะคะเป็นสูตรที่ส้มเพิ่งแบบได้ลองใช้มานะมันเข้าดีนะคะลองเทสแล้วมันเข้าดีนะก็เลยมาเล่นนะคะอันนี้เป็นเฟซส้มนะคะก็ ไป add friend กันได้ใครอยากได้สูตรเด็ดแนวทางนะคะก็ไปได้เลยนะคะที่เฟซส้มนะคะชื่อว่าส้มสุ ชาดานะคะเป็น Facebook ส่วนตัวเองนะของส้มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรกันเลยดีกว่าค่ะอันนี้นะคะส้มว่า มันเข้าดีนะวันนี้จะเล่นเป็นปักนะคะปักหน่วยบนนะคะ เราจะปัก4ตัวนะคะเพื่อให้ได้กำไร45บาทนะมันได้บาทละ85นะคะเพื่อนๆนะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาบอกสูตรแล้วกันมันเล่นยังไงนะคะนี่ test มา2รอบแล้วนะคะ test รอบที่105แล้วก็106นะคะใช่แล้ว รอบที่105นะคะเราจะใช้ผลหวยของรอบที่104นะคะก็คือเอา3ตัวบนนะคะมาหาร 999% นะคะผลลัพธ์เราจะเอาตัวสุดท้ายค่ะไปปักนะคะอย่างเช่นรอบที่105นะคะหารกันมาแล้วนะคะก็คือ800 800ไม่ใช่820หาร 99% นะคะได้8นะตัวที่เราจะแทงก็คือ8901นะคะ4ตัวนะคะแล้วก็ผลลัพธ์ของรอบ105นะคะเลข9เข้าพอดีเลยค่ะโอเคได้มาแล้ว1รอบนะคะมารอบที่106นะคะก็คือเอาผลลัพธ์ของรอบที่105นะคะก็คือ779นะคะหารด้วย 999% นะคะผลลัพธ์รอบนี้ก็คือเลข7ค่ะเลข7นับไปอีกนะคะ7890นะคะซึ่งรอบที่106นะคะเลข0เข้าเป็นหน่วยบนพอดีเลยนะคะก็คือเลข0นะ หน่วยบนหน่วยล่างแยกให้ออกนะคะหน่วย10อะไรอย่างนี้นะคะหน่วยบนเนาะโอเคต่อไปนะคะเดี๋ยวส้มจะมาคำนวณรอบที่107นะคะคือรอบที่เราจะแทงนะคะ โอเคเดี๋ยวจะมาคำนวณให้ดูแล้วก็แทงไปพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆโดยงบวันนี้นะคะส้มมีงบ200บาทจ้าฟังไม่ผิดนะคะ200บาทค่ะเพราะว่าจะมาเล่นงบน้อยนะคะเอากำไรไม่เยอะหรอกอยากจะมาลองดูว่าถ้าเรางบน้อยมันเล่นได้ไหมเล่นได้นะคะเดี๋ยววันนี้จะเล่นให้ดูกันนะจ๊ะ โอเคมาเดี๋ยวมาคำนวณเลยจ้า เอา700หารด้วย99นะคะ ผลลัพธ์รอบนี้ก็คือเลข7นะคะ เลข7นะเราจะแทงเลข7เลข8เลข9เลข0นะคะอีกแล้วโอเคเราเล่นเป็นยี่กี่1 2 3นะรอบที่107จ้า กดแทงเป็น2ตัวบนนะคะแล้วก็ลูดหลังนะจ๊ะ แทงไปเลยค่ะเลข7เลข8เลข9เลข0นะคะ ใส่ราคาไปเลยนะ ส้มจะแทงที่ตัวละ5บาทนะคะผลลัพธ์ก็จะได้ทั้งหมด425นะถ้าเราถูกนะคะแล้วก็เราจะลงทุนไป200นั่นเองค่ะโอเคเดี๋ยวรอผลหวยสักครู่นะคะเดี๋ยวมาเจอกันนะคะว่ารอบหน้าจะแทงถูกไหมนะโอเคค่ะ โอเคค่ะผลหวยออกแล้วนะคะเดี๋ยวเรามา refresh กันดูว่าเราแทงถูกไหมนะ กด refresh เลยค่ะ โอเค บวกไป225บาทนะคะถูกอยู่นะโอเคเราแทงเป็นเลข7ได้นะคะ7พอดีเลยนะคะ ก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะสำหรับรอบแรกนะคะโอเคมารอบต่อไปนะคะเดี๋ยวจะคำนวณอยู่ในหน้านี้เลยนะคะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวจะคำนวณให้เพื่อนๆดูเลยนะรอบต่อไปรอบที่108นะคะ มาค่ะ โอเค3ตัวบนนะคะก็คือ5 6 7นะคะหาร 99% นะคะผลลัพธ์รอบนี้นะคะก็ได้เป็นเลข3ค่ะแทงเลข3แล้วก็เลข4เลข5เลข6นะคะแทง4ตัวใช้ อุ้ยเดี๋ยวดูก่อนว่ารอบนี้จะแทงเท่าไหร่นะคะโอเคเดี๋ยวออกมาหน้าแทงหวยเลยนะคะแทงไป4ตัวนะคะ โอเคเลือกเป็นจับยี่กี1 2 3รอบที่108นะคะกด2ตัวบนแล้วก็ลู่หลังนะคะแทงเลข3เลข4เลข5แล้วก็เลข6เลยนะคะ ใส่ราคาเลยนะคะเดี๋ยวส้มคิดว่าส้มจะแทงที่ตัวละ10บาทนะคะแทงหมดหน้าตักเลยค่ะ โอเคลงทุนไป400นะคะจะได้กำไรประมาณ800นะคะ ไม่ใช่สิได้กำไรประมาณ400นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะถูกไหมนะสำหรับรอบที่108นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูผลหวยกันดีกว่านะคะ ว่ารอบที่ 108 เราจะถูกไหมนะคะเพื่อนๆนะ อันนี้ เดี๋ยวมากด refresh ก่อนนะคะ โอเคค่ะสำหรับรอบนี้อุ้ยถูกเฉยเลย บวกไป 450 บาทนะจ๊ะ อันนี้คือกำไรนะ โอเค ถูกเป็นเลข 3 พอดีเลยนะคะ เจาะได้พอดีเลย โอเคมา เราตอนนี้นะเรามีเครดิตประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวออกมาดูกัน เรามีเครดิต 889 บาทนะจ๊ะ ได้กำไรไปประมาณ 600 นะ เห็นไหมเล่นง่ายๆมากเลยนะ เล่น 2 รอบก็ได้ 800 เลยนะคะ ลงทุนแค่ 200 เองนะ โอเค เดี๋ยววันนี้ขอ 2 รอบพอค่ะ เดี๋ยวถ้ายาวไปเดี๋ยวสูตรไม่เข้าจะยุ่งเลยนะคะ ก่อนเล่นอย่าลืม test สูตรนะคะเพื่อนๆนะ test สูตรแล้วก็อย่าลืมลองแบบ ตาละน้อยๆก่อน รอบละน้อยๆก่อนค่อยเล่นนะคะ โอเค เดี๋ยวส้มจะยังไม่ถอนเงินนะคะ จะเก็บไว้แทงหวยรัดวันพรุ่งนี้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้เจ๊ส้มหวยเด็ดไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ